Step by Step วิธีการใช้ Ferrocrete สองหนึ่งหก Fast Setting ปูนปรับระดับเซ็ตตัวเร็วภายใน หก ชั่วโมง ขั้นตอนการใช้ Ferrocrete สองหนึ่งหก นวัตกรรมปูนปรับระดับเซ็ตตัวเร็วสำหรับซ่อมผิวถนนคอนกรีตภายนอกอาคาร เหมาะสำหรับงานซ่อมผิวถนนคอนกรีตหินโผล่ คราบราดำ ผิวหน้าปูนสึกกร่อนจากฝนตก ถนนในหมู่บ้านจัดสรร ปั๊มน้ำมัน โรงงาน ห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัย โรงเรียนและโรงแรม Step ศูนย์ การตรวจสภาพผิว ก่อนเริ่ม ผิวคอนกรีตควรมีค่ารับน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สองร้อยสิบ กิโลต่อตารางเซนติเมตร ความชื้นสะสมในเนื้อคอนกรีตสูงสุดไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ กรณีมีรอยร้าว ควรซ่อมรอยร้าวก่อนเทปูนปรับระดับ Step หนึ่ง การเตรียมพื้นผิวคอนกรีต ใช้เครื่องกัดผิว Scarifier เพื่อรื้อพื้นผิวเดิมที่อ่อนแอออก และฉีดน้ำล้างพื้นด้วยเครื่องฉีดน้ำ Water Jet หนึ่งร้อย บาร์ให้สะอาด และรดน้ำให้คอนกรีตชุ่มน้ำจนไม่มีฟองอากาศสวนขึ้นมา Step สอง การผสมและการเท ผสม Ferrocrete สองหนึ่งหก หนึ่งถุง ยี่สิบห้า กิโลกรัม ต่อน้ำ ห้าจุดห้า ลิตร ปั่นด้วยสว่านผสมพร้อมดอกปั่น ใช้เกียร์ สอง speed ห้า นาน หนึ่ง นาที เมื่อผสมแล้วให้รีบนำไปเทใช้งานทันที ควรใช้ให้หมดภายใน สิบ นาที และไม่ควรผสมน้ำเพิ่มอีก Step สาม การปาดปรับระดับ หลังเทควรปาดบางตั้งแต่ สามถึงแปด มิลลิเมตร ด้วยคาดปรับระดับ และใช้ลูกกลิ้งหนามไล่ฟอง งานกลางแจ้งแดดจัดทิ้งแห้งหมาดประมาณ แปดถึงสิบ นาที Step สี่ กรีดหน้าลาย เริ่มกรีดหน้าลายด้วยคราดลวดกรีดหน้าลายถนน และทิ้งให้แห้งอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที Step ห้า การบ่มผิว ให้บ่มด้วย Ferrocure หนึ่งหนึ่งสี่ บี เมื่อเริ่มแห้งหมาดและเปลี่ยนเป็นสีคล้ำชื้น ไม่มีน้ำบนผิว หรือเมื่อใช้มือแตะผิวแล้วไม่เป็นรอย แต่เล็บจิกเข้า โดยใช้เครื่องพ่นสะพายหลังพ่นให้ทั่วบริเวณในปริมาณ สี่ถึงหก ตารางเมตรต่อลิตรสำหรับ หนึ่ง ครั้ง ข้อควรระวัง หนึ่ง จังหวะบ่มเร็วเกินไป ผิวยังเปียกไม่แห้งหมาด เมื่อพ่นน้ำยาบ่มจะเกิดคราบขาว ซึ่งล้างไม่ออกต้องขัดเจียเท่านั้น สอง จังหวะพ่นบ่มช้าเกินไป ผิวแห้งขาวและจะเสี่ยงต่อการแตกลายงา หากท่านใดมีข้อสงสัย สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือสอบถามทางอีเมลด้านล่างได้เลยค่ะ